โอเคครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนเอา perk ตัวนี้นะครับ เป็น perk เอ่อสำหรับสายเดินยิงนะเนี่ย มันจะเหมาะมากสำหรับเดินยิงนะ มันจะโหลดไวถ้าใส่ combo ตอนแรกก็จะฆ่า สิบห้า ตัวนะ อันนี้น่าจะง่ายๆ ทุกคนน่าจะทำได้ ต่อไปก็คือปาระเบิดแฟลชในบทใดก็ได้ เอ่อ flashbang เนี่ย บางคนจะอาจจะยังไม่รู้นะว่ามันคือระเบิดอะไรนี่ มันก็คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู นี่เลย มันจะอยู่ตรงข้างๆระเบิดไฟอ่ะ อันนี้ เนี่ยเดี๋ยวผมวงให้ เนี่ย อันเนี้ย คือเราจะใส่สีอะไรก็ได้นะ หรือไม่ต้องใส่ก็ได้ ปกติก็ได้ แล้วก็ปาไป เออ ปาไป ปาไป ปาไปเรื่อยๆ จนครบสิบห้าลูกนะครับ
Flash out!
ปาไป
Flashbang!
เนี่ยครับผมปาไปเรื่อยๆเรื่อยๆปาไปเลยจนถึงสิบห้าลูกนะ เนี่ย เนี่ยปาแบบไหนก็ได้ โอเคครับผม พอเราปาระเบิดแฟลชครบแล้วเนี่ย มันก็จะให้เราไปทำ quest ต่อไป quest ต่อไปนั่นก็คือ ยิง ให้ยิง หนึ่งพันห้าร้อย นัดนะ ในโหมดใดก็ได้ เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดู เนี่ยผมแนะนำเป็นปืนนี้เลยนะ ปืนกลหนัก ปืนกลหนัก ไม่ใช่ปืนนี้หรอก ปืนไหนก็ได้ ที่มันมีกระสุนเยอะๆ เออ วิธีเล่นเราก็เดินแล้วก็ยิงไปเลย กดค้างไปเลย นั่นแหละ ไม่ต้องกลัวไม่โดนศัตรูนะ ตายแล้วแค่เกิดใหม่ เนี่ยเราก็กดไปเลย กดไปเลย เนี่ยตอนนี้มันจะชักแม็กอย่างเงี้ยนะ ช้ามาก แต่พอตอนได้เปิดแล้วเนี่ยมันจะชักแม็กไวกว่านี้เยอะ อืม ก็ทำลงมานิดนึง แต่ถ้านั้นมันจะวิ่งไวไปเลย เนี่ยเราก็เล่นเล่นไปปกติ เล่นแบบปกติก็ได้ เนี่ยกดกดค้างไปเลย เออแม็กหมดเราก็ใส่ แล้วก็เล่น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 อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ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  ยิงยิงไปยิงโดนไม่โดนก็ของเราไป ยิงยิงไปยิงให้ครบหนึ่งพันห้าร้อยนัดอะ นั่นแหละ โอเค ไปดู quest ต่อไปกัน โอเค เราไปดู quest ต่อไปกันเลย quest นี้ให้ฆ่า สิบห้า คนด้วยการ headshot ในโหมด เอ็ม พี งั้นผมต้องเปลี่ยนปืนแหละ ผมขอเปลี่ยนเป็น เอ่อ ปืนนี้แล้วกัน เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะ เพราะมัน เอ่อ มันจะ scope ไว อันที่จริงมันก็ scope ไวทุกปืนแหละ แต่ผมจะทำไอ้ quest เอาเนี่ย headshot ของปืนนี้อยู่นะ โอเค เนี่ย ลองดู ลอง ลอง scope มันขึ้นช้า ถ้าเปลี่ยนมาเป็นแบบเฮ้ย เปลี่ยนไม่ได้ อย่ารอตายกัน รอตายกัน ฆ่าผมที ฆ่าฆ่าผมที เอ้ย ดีมาก ดีมาก โอเค เนี่ย เห็นไหม มันจะขึ้น scope ไว เฮ้ย โดนตัว ทำยากอยู่นะ ช่วง ช่วงแบบนี้ มันยิงยากอยู่ เนี่ย มันเล็งหัวไม่ค่อยได้ นี่ผมกาก ผมไม่ได้กาก เฮ้ย เอาปะ หนึ่งหัว หนึ่งหัว อีกหนึ่งหัวไหม เฮ้ย อีกหนึ่งหัว ขออีกหนึ่งหัวครับ เออ ทำไมนายไม่ให้เรายิง เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนขอยิงหน่อย เฮ้ย ยิงอะไรกันครับเนี่ย ขอยิงหัวหน่อยครับ เอ้ย หนึ่งหัว สามหัวละ เฮ้ย ยิงไม่โดนหัว สามหัวแล้ว สามหัวแล้ว เนี่ย เราก็ยิงอย่างเงี้ยนะ นะ อย่างที่ quest มันบอกอะ quest มันบอกให้ยิงสิบห้าหัว ก็ยิงไปเรื่อยเนี่ย สิบห้าหัว มันยากเอาการอยู่ อุ้ย นี่สองหัวต่อกัน นะ โคตรหล่อเลย ได้แค่นั้นแหละ <laughs> ดวงดวงวิดวงล้วนๆ ไปไปไป ยาวไปยาวไป สิบห้าหัว โอ้โห มาไปดู quest ต่อไป quest ต่อไป ฆ่ายี่สิบห้าตัวขนาดใส่ perk สอง perk นี้อย่างนั้นเหรอ ไปดูกัน perk แรก perk นี้นะ นี่ชุดเกราะห้ามเนี่ย อันแรกเลย วิ่งเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทนทานความเสียหายตกจากที่สูงอย่างมาก นี่เป็นตัวนี้ อันต่อไป คือตัวนี้ แสดงตำแหน่งทั่วไปของศัตรูในแผนที่ เนี่ยใส่ perk เสร็จปุ๊บแล้วกดเล่นแบบธรรมดาเนี่ย กดไปเลย เล่นแบบปกติ ใส่ perk นะ แต่เราใส่ perk มาด้วยนะ เฮ้ยใครยิงผมอ่ะ เอ๊ะ แกไปไหนนะ เอ้าแม่ตรงนี้ ไปไหนวะ ข้างบนเหรอ อ๋อ อยู่นี่ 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 นี่ยิงให้หมด ยิงให้หมด ยิงให้หมด โอเค ได้มาละสาม เนี่ย แล้วก็ยิงไปเงี้ย ปกติ ให้เขายี่สิบห้าตัว ไม่ต้อง headshot ยิงแบบปกติ ธรรมดา ธรรมดาเลย ยิงไป ยิงไป ให้ครบยี่สิบห้าตัวครับ แล้วก็ไปดู quest ต่อไป ว่าเขาให้ทำอะไร ยิงไป ยิงไป ตอนนี้ยิงไป ยิงอย่างเดียว มีหน้าที่ยิง เอาโทษ โทษ โทษ คือถ้ายิงครบแล้วอ่ะ ยี่สิบห้าตัวมันก็จะได้ perk ทันทีเลย เนี่ย ผมยิงไปยี่สิบ ผมเล่นสอง map นะ map นี้ map ที่สอง เนี่ย หรือถ้าใครยังกลัวไม่เต็มก็เอาอีกอันนึงก็ได้นะ เนี่ยมันจะให้เราใส่ perk ที่ได้มา มันเหมือนการ test อะนะเล่นสาม map เนี่ยปกติมันก็จะมีให้อย่างเงี้ยอยู่แล้ว ถ้าถ้าเป็น perk นะ เนี่ยเราก็ใส่ไป perk ที่เขาให้มา เออ นั่นแหละ เนี่ย แล้วเราก็ไปเล่น ผมบอกแล้ว perk เนี้ยมันดีนะ มันดีสำหรับปืนกลหนักเนี่ย อย่างปืนพวกเนี้ย ปืนที่ผมใช้เนี่ย เนี่ย เซต perk ที่ผมใส่ไปเล่นก็ตามนั้นนะ เนี่ย map ที่ผมแนะนำเป็นแบบเนี้ยนะ ไอ้ยี่สิบสี่ทับยี่สิบเจ็ดเนี่ย เนี่ยตอนนี้เลย แต่ตอนนี้มันดึกแล้วมันไม่ค่อยมีคนเล่น ก็ไปเล่น map ธรรมดาก็ได้ แต่มันจะไม่ค่อยสุดเท่าเล่นด่านนั้นไง ด่านนั้นมันสุดจัดเลยปืนเนี่ย ถ้าใช้ปืนเนี่ยกับ perk แบบเนี้ย ผมบอกเลยโคตรสุด อันเนี้ยข้อดี เนี่ยจะดู เห็นไหมชักแม็ก ดูชักแม็กนะ ปั๊บ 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 แป๊บเดียว เสร็จแล้ว นี่แหละคือข้อดี ก็วิ่งไวเหมือน เอ เอ็ม จี เลย อารมณ์เหมือนใช้ เอ เอ็ม จี เลย แต่ชักแม็กเนี่ยมันจะ ช้ากว่าปกตินิดนึง เดี๋ยวชักให้ดูอีกทีนึง เนี่ย เห็นไหม มันจะช้ากว่า เอ เอ็ม จี นิดเดียวเอง พวกปืน เอ เอ็ม จี อะชักแม็ก ถ้าใส่ perk เนี่ยมันจะช้ากว่าชักแม็กปืน เอ เอ็ม จี นิดเดียวเอง ต้องไปหาเออไอเนี่ย ที่เวลาแบบยิงแบบไม่เล็งอ่ะ ไอพวกของใส่ที่ยิงแบบไม่เล็งแล้วมันจะตรงขึ้นอ่ะตรงเป้าขึ้นอ่ะไปหาแบบนั้นมาใส่ ผมยังไม่มีไง เวลปืนเวลปืนผมยังไม่ถึงไงผมพยายามเวลอยู่ ผมขี้เกียจใช้การ์ดเนี่ยการ์ดมันใช้กับปืนอื่นหมดแล้ว คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม โอเคครับผมถ้ามีอะไรน่าสนใจอีกเดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูนะแล้วก็ไอ้ปืนเนี้ยถ้าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปทำให้มัน แบบแข็งแกร่งแบบอัพเต็มแบบมีของทุกชิ้นอะแล้วเอามาใส่ เอามาใส่ของแล้วก็เอามาเล่นกับปืนที่เดี๋ยวเอามาโชว์ให้ดูมันโหดมากนะมันโหดจริงๆนะ สุดท้ายนี้ก็ผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับ ขอบคุณครับ